เนาะแต่เนี้ยย้อนยุคถ้าไม่ย้อนอันนี้ก็ได้ราคาก็ได้หลักแสน
ดินมันก็โค้ง
จริงๆแล้วอย่างนี้คุณอาเนี่ยถ้าคนเข้าใจนะถ้าคนเข้าใจศิลปะนะคือถ้าคนเข้าใจศิลปะเนี่ยเขาจะดูรู้เลยแต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจศิลปะดินเนี่ยคุณอาดินพวกเนี้ยมันจะแข็งมากไม่แตกนี้หรอกไม่แตกไม่ลานไม่ร้าว ถ้ามันร่อนนะจะร่อนแบบเป็นแบบ
อืมเป็นบาง
แก่งๆต้องร่อนมาเป็นแบบกว่าจะเคาะแตกออกมาได้นี่มันยากอย่างเงี้ยมือตะกิดก็หลุดละ ดินพวกนี้มันแข็งจริงนะคุณอาแข็งแบบ เราเอาใบเหล็กเข้าไปเขี่ย หลุดออกมาแค่ขุยๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแข็งเป๊กเลยคุณอาแข็งจริง เดี๋ยวผมให้ดู คุณอาจับนี้นะ คุณอาดูนะ
นี่นะคะ
ให้คุณอาดู
เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดนะคะ ใครสงสัยอะไรถามคุณพจน์ได้ ใครมานะคะ มาถึงที่แล้วถามคุณพจน์ได้เลยมีคำตอบอธิบายให้หมดนะคะ
เนี่ย คุณอา กดเข้าไปในดินตรงเนี้ยเนี่ยดินตรงเนี้ย ข้างในแข็งเป็นแบบเหมือนหินเลยอะแต่เป็นดินนะเห็นไหม แข็ง พวกนี้ไม่มีหลุดคุณอาดินพวกนี้มันอยู่ในกรุมาเป็นแบบเป็นหลายร้อยปีอะ แข็งเนี่ยคุณอากดดูดิกดดูเนี่ยคุณอาจับได้จับ เนาะจะได้เข้าใจ มันไม่มีหลุดแบบเนี้ย เนี่ยคือถึงยุค อย่างเงี้ยองค์หนึ่งต้องมี600 ปี คุณอาดินเนี่ยแข็งเป็นแบบเป็นหินเลยคุณอาลองกดดูแข็งแข็งแข็งเป๊กเลยนะแข็งจริงๆเนาะบางทีถ้าอธิบายด้วยคำพูดบางทีไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดเห็นอย่างเงี้ยคุณอาลองกดดูก็รู้ละศิลปะไม่เหมือนกันแต่ดินข้างในต้องเหมือนเห็นไหมดินของคุณอากดปุ๊บมันจะหลุดเลยเห็นไหม นั่นแหละไม่ได้ มันจะเขาเรียกเป็นยุคมันไม่ถึงอะ เนาะ นะครับก็เทคนิคง่ายๆคุณอาเนี่ยบางทีคนดูเขาก็ฟังเขาก็เข้าใจนะ เนาะ
นี่นะคะ
คุณอามีอะไรก็ลองติดมาดูก็ได้ผมดูให้นะไม่ต้องกังวลนะมาแอดมินช่วยยกเดี๋ยวมาช่วยยกมา
ถือว่าเป็น
คุณอาขอบพระคุณนะครับ